มีคำถามจาก ในคอม ก็มีถามเข้ามานะครับว่าเราสามารถที่จะทำ LINE OA เนี่ยแล้วเก็บการคลิกของ แต่ละจุดตามที่ เราวางแผนเอาไว้เราอยากจะรู้ว่าหลังบ้านเนี่ยมีคนคลิกอะไรเราบ้างมีคนสนใจในเมนูไหนบ้างนะครับ สามารถทำได้ไหมนะตรงนี้ผมตอบได้เลยนะครับว่าเราสามารถที่จะทำได้นะครับในการที่จะคลิกแล้วก็เก็บว่ามีการคลิกกี่ครั้งมีคนเข้ามาใน LINE OA เท่าไหร่แล้วใครบ้างนะครับที่คลิกแล้วคลิกไปเท่าไหร่บ้างนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเอาตัวอย่างให้ดูนะครับเดี๋ยวผมเปิดดูประวัติของตัวเองนะครับว่าถ้าเราอยากจะเห็นว่าเราคลิกในเมนูนี้ไปกี่ครั้งแล้วนะครับ ตรงนี้ผมทำใส่ตัวโปรไฟล์ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะครับว่า ตอนนี้ผมคลิกอะไรไปเท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวภาพตรงนี้เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะมันจะเขียนว่ายอดการคลิกดูฟรีทั้งหมดก็คือใน LINE OA ของผมเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของการดูสติกเกอร์ที่เป็นแบบฟรีนะครับให้คนทั่วไปสามารถโหลดสติกเกอร์ฟรีแบบต่างประเทศได้หรือของทั่วโลกนี่แหละแต่ก็จะให้ดูว่าคนนั้นเขาคลิกไปกี่ครั้งแล้วนะครับในภาพที่เห็นตอนนี้ก็คือผมคลิกไปแล้วนะครับแปดครั้ง ในเมนูที่เป็นคำว่าฟรีนะครับคราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมอนิเตอร์นะครับมอนิเตอร์ตลอดเลยว่ามีใครคลิกมีใครอะไรไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ถ้าในมุมของฝั่งที่เป็นฝั่งสมมติว่าเป็นฝั่งทีมผู้บริหารอย่างเงี้ยนะครับอยากจะดูแค่ dashboard report หรืออยากจะดูแค่ว่าใครบ้างนะครับคลิกไปเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับเมื่อกี้ตัวผมเองนะครับคลิกไปอยู่ที่แปดครั้งเดี๋ยวคราวนี้ผมจะหยิบ ให้ดูว่าผมจะคลิกอีกครั้ง ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวนะครับผมผมคลิกออกมาก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะไปเรียก keyword นะครับออกมา โอเคมาแล้วนะ ตอนนี้นะครับผมมีข้อมูลอยู่นะครับว่า ผมคลิกไปแล้วแปดครั้ง เสร็จแล้วเราอยากจะมอนิเตอร์ดูนะครับ ในนี้นะครับก็จะมีการเรียงมอนิเตอร์ว่าใครนะครับที่คลิกดูเยอะที่สุดเลย อันนี้นะครับผมก็ทำออกมาให้เห็นนะครับเนี่ยก็จะมีจัดอันดับนะครับว่าคลิกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับดูอย่างตัวอย่างที่เห็นในภาพตอนนี้นะครับชื่อผมเองเนี่ย คลิกทั้งหมดแปดครั้งใช่ไหมครับก็อยู่ที่อันดับที่สาม และ อันดับที่สี่เนี่ยมันจะเป็นอีกเครื่องหนึ่งของผมนะครับที่คลิกมาเป็นตัวเลขเนี่ยนะครับเจ็ดก็คือเจ็ดครั้งคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาอีกเครื่องหนึ่งมาลองคลิกดูนะครับในเมนูที่เป็นสติกเกอร์เสร็จแล้วตัวนี้จะถูกเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะ หยิบมาก่อน โอเค ตัวนี้ นี่ อันนี้นะครับก็คือเครื่องนี้ เดี๋ยวผมให้ดูว่า นี่คือเมนูที่จะคลิกนะครับ มันก็จะมีคลิกเพื่อให้เห็นว่าเราหยิบข้อมูล เครื่องนี้นะครับเขาทำการคลิกอยู่นะครับ ซึ่งในหน้าที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ย เราเห็นว่าเขาคลิกอยู่ที่ เจ็ด ครั้งนะครับ พอเขาคลิกดูข้อมูลไปแล้วนะครับ เดี๋ยวข้อมูลจะขึ้นมานะครับอ่ะตอนนี้นะครับ ข้อมูลขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ขึ้นมาแล้ว ก็มีการดึงข้อมูลขึ้นมาหลังจากที่เขาคลิกไปแล้วนะครับ สังเกตนะครับว่าตอนนี้อันดับของผมนะครับ ก็จะถูกตกลงมานะครับ ตัวที่เป็นอ่าลายหลักของผมนะครับเขาจะถูกตกมาส่วนไอตัว ไอ ดี ที่สองเนี่ยจากเมื่อกี้ แปด ครั้งนะครับไอ้เจ็ดครั้งนะครับ คลิกไปก็ขึ้นมาอันดับ แปด ก็สามารถที่จะมอนิเตอร์ดูได้ตลอดเลย คราวนี้ถ้าผมลองไปคลิกเองบ้างจากในนี้จะได้มองเห็นง่ายๆนะครับปึ๊บผมจะเข้ามาสู่เมนูที่ผมพูดถึงว่าตัวที่เป็นสติกเกอร์ฟรี ตอนนี้นะครับผมจะเข้ามาที่โหมดสติกเกอร์ฟรีนะครับนี่แล้วก็คลิกไป คลิกเข้ามานะครับ ในตรงนี้ถ้าหลังจากที่มันดึงข้อมูลออกมาแล้วนะครับ ว่านี่ตรงนี้ข้อมูลสำเร็จแล้วนะครับปึ๊บพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะดึงข้อมูลนะครับ มาให้ดูนะว่าผมคลิกไปเท่าไหร่แล้วอ่ะผมกดเข้าไปดู เมื่อกี้นะครับ ตอนแรกมีอยู่แปด แปดการคลิกใช่ไหมครับ ทั้งหมดเลยสถิติที่ครบที่คลิกมานะครับ ตอนนี้เห็นไหมฮะผมจะถูกขึ้นมาจาก แปด แล้วก็เป็น เก้า อันดับก็จะถูกไต่ขึ้นมาแล้วว่าผมเนี่ยคลิกทั้งหมด เก้า ครั้งแล้ว ตรงนี้เราก็สามารถที่จะให้ผู้บริหารนะครับเขามอนิเตอร์ดูได้ตลอดเลยว่ามันมีการเคลื่อนไหวอะไรยังไง ซึ่งถ้าบอกว่าวิธีนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือการที่เราจะเอาไปทำ marketing นั่นเอง ว่าเราจะได้รู้ว่าอะไรที่คนสนใจมากที่สุดที่อยู่ใน LINE OA เราเราจะได้ทำการตลาดได้ถูกจุดนะครับ โดยที่อาจจะ broadcast ไปหาคนที่คลิกในเรื่องนี้มากที่สุดก็ได้นะครับ เราจะได้เห็นว่าการทำงานนั้นมันสะดวกขนาดไหนนะครับ เมื่อกี้นี้เราคลิกไปที่ เก้า ครั้ง ถ้าเรากลับไปดูที่โปรไฟล์ตัวเองนะครับ โปรไฟล์ตัวเองก็จะถูกนับสถิตินั้นเช่นกันนะครับ ซึ่งโปรไฟล์ตัวเองมันเป็นเพียงแค่ดูความเคลื่อนไหวของตัวเองว่าตัวเองทำอะไรไป หรือมีระยะเวลาเท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ คือฝั่งผมเองเนี่ยมันจะมีมีเงินสะสม มีบอกสถานะว่าดูฟรีได้ไหม แล้วก็จะมีตัวหลอดที่มันวิ่งเอง auto ก็คือพอมันข้ามวันมันก็จะบวกบวกบวกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเมื่อกี้ที่ผมคลิกไปจาก แปด เป็น เก้า ตอนนี้ก็เป็นที่ เก้า ครั้งตามที่ผมบอกเลยนะครับ ก็คือสถานะมันก็จะถูกอัปเดตพร้อมๆกันเลยหลังจากที่มีพฤติกรรมในการที่มีคนคลิกหรือเข้ามาดูนะครับ เราสามารถเก็บการคลิกของพฤติกรรมของผู้ที่เข้ามาเล่นนะครับ ได้หมดเลยนะ ได้แบบแยกคนด้วยไม่ได้แบบคลิกแล้วมาเก็บรวมอย่างนี้นะครับ หรือเราจะทำเป็น dashboard รวมออกมาจาก total ของทั้งหมดที่เขาคลิกก็สามารถทำได้นะ อันนี้ก็คือเอามาตอบโจทย์นะครับ ให้ ที่มีถามในคอมเมนต์มาว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้ไหมนะครับ ผมตอบได้เลยนะครับว่าเราสามารถที่จะทำได้บน LINE OA ในฝั่งที่เป็นการทำงานของฝั่ง LINE Developer ที่ใช้ เอ พี ไอ นั่นเองนะครับ ก็สามารถทำได้นะ เราจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับ ส่วนการที่บอกว่า เอ๊ะ เรามาบอกแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงทำแบบไหนได้บ้างนะครับ การอธิบายของการทำตรงนี้เนี่ย ผมก็พูดยากมากเลยนะ เพราะว่าแต่ละคนก็เขียนเอ่อเขียนใช้เครื่องมือใช้ใช้เทคโนโลยีไม่เหมือนกันนะครับทำให้เราอธิบายตัวโค้ดได้ ไม่เต็มที่นะครับ ส่วนถ้าใครอยากที่อยากจะรู้ลึกไปกว่านี้นะครับ ก็ลองทักในใต้คอมเมนต์ ไอ้ใต้ใต้วิดีโอเนี่ยนะครับ ก็มีช่องทางที่จะติดต่อกันนะครับ ก็ลองคลิกแล้วลองทักมาดูนะครับ ว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง แต่ผมไกด์ได้แค่ว่ามันเมื่อไหร่ที่มันมีอีเวนต์เกิดขึ้นก็ทำการบวกตัวค่าเข้าไปนะครับ ในการคลิกแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละอีเวนต์ที่ถูกเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูในแต่ละภาษาที่เพื่อนๆทำแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มีเนื้อหาและมีไอเดียนะครับ บวกการตลาดเข้าไปนิดหน่อยนะทำให้เราได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้เลยที่จะมาอัปเดตนะครับ ไว้ติดตามตอนต่อไปในเรื่องต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ